2ความลับทำให้ผู้ชายลังเลที่จะนอกใจคุณค่ะ มี2สิ่งที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับการนอกใจของผู้ชาย คุณต้องรู้ว่าถ้าผู้ชายนอกใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นการตัดสินใจของผู้ชายของคุณเอง เมื่อไหร่ที่ผู้ชายรู้ว่าคุณรู้ว่าเขานอกใจคุณ เขาไม่เสียใจค่ะ เขาไม่รู้สึกเสียใจเมื่อคุณรู้ว่าเขานอกใจคุณ ความเจ็บปวดมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ถูกไหมคะ คุณจะสังเกตได้ว่าเวลาที่จับได้ว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย เขาจะไม่มีทางมานั่งสำนึกผิดข้อแรกเลยนะคะ การใช้ the power of silence มันใช้ได้ดีมากๆ กับเกมนี้ เบื้องต้นที่เขาไปทำอะไรแบบนั้นน่ะ เขาก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะนอกใจคุณ แล้วทีเนี้ยคุณยังมาตอกย้ำความถูกต้องให้กับเขาอีก ว่าเขาไม่ทำถูกแล้ว ที่เขาทำแบบนี้ ที่เขานอกใจคุณเขาทำถูกแล้ว ก็เพราะคุณเป็นอย่างเงี้ย ก็เพราะคุณแบบใช้ power ไม่เป็น ใช้พลังอำนาจด้านมืดตัวเองไม่เป็น แล้วก็ทำให้ผู้ชายส่งเสริมการกระทำของผู้ชายด้วยการกระทำของคุณ คุณต้องใช้พลังความเงียบของคุณ ถ้าคุณอยากจะสยบผู้ชายประเภทนี้ได้ ถ้าคุณอยากจะให้เขาลังเลว่า เฮ้ย กูนอกใจผู้หญิงของฉันนี่คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยนึกออกไหมคะ เพื่อที่จะให้มันลบล้างกับความรู้สึกหลงผู้หญิงคนใหม่ เพราะช่วงนี้คุณทำอะไรไม่มีผล คุณยิ่งตะบี้ตะบันตามเขายิ่งจิกเขายิ่งโทรหาเขาบ่อยๆ ยิ่งตามเขายิ่งเช็คเขา ไม่มีทางเอาชนะความหลงของใหม่ได้ นอกจากเสียว่าคุณจะใช้พลังความเงียบของคุณในทิศทางที่เจ๋งที่สุด สิ่งที่จะแนะนำก็คือพลังความเงียบของคุณมีอานุภาพที่สุด คุณต้องใช้เรื่องนี้ให้เก่ง เบื้องต้น ถ้าคุณรู้ว่าผู้ชายไม่ซื่อสัตย์กับคุณ อย่าโวกเวกโวยวาย อย่าส่งสัญญาณอะไรที่มันแบบมันทำให้ชัดเจนว่าเขาจะไปเลย 100% เมื่อไหร่ที่เดินก้าวไปแล้วเนี่ยไม่ทันทีหรอกที่เขาจะกลับมา ถ้ามันไม่มีอะไรฉุดเขาไว้ได้ ไม่อธิบายตนเอง ไม่แก้ไขตนเอง และเป็นคุณให้มันชัดขึ้น และเป็นคุณในวิธีที่ถูกต้องมากขึ้นด้วย นั่นก็คือพาตนเองไปแบบทำให้ฝุ่นตลบในตรงนี้ทำให้เขางง แทนที่คุณจะอยู่ตรงนี้ ไปในที่นี้ไปไหน ไปอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจการกระทำของเขาว่าเขานอกใจคุณอยู่นะตอนนี้ ถ้าคุณทำได้คุณเจ๋ง และผู้ชายคนนั้นจะแบบหันกลับมาสงสัยว่า เอ้าคุณไปไหนทำไมคุณไม่อยู่ตรงนี้ นอกจากคุณจะเงียบแล้วคุณยังหายตัวแบบไปแบบฝุ่นตลบอีกอะแทบจะไม่เห็นฝุ่นอยู่แล้วตอนนี้ คุณต้องไปทำภารกิจของคุณ 1.1 คือไปมีความสุข 1.2 คือไปจุดไฟของเขา ไปทำให้เขารู้สึกเหมือนหวงก้างคุณ เหมือนที่ครูเคที่บอกคืออะไร ให้คุณรายล้อมด้วยผู้ชายที่มีมากกว่า 5 คน นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกคิดผิด แล้วไฟแห่งความหวงก้างของเขาเนี่ยมันจะเริ่มรุนแรงขึ้น ข้อที่ 2 ก็คือ คุณต้องส่งสัญญาณหรู สัญญาณหรูคือสัญญาณที่ทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานเหนือการกระทำแบบนั้น ในที่นี้คือการเป็นผู้หญิงที่มีการบำรุงสูง คือไม่ใช่อะไรก็ได้ ไม่ใช่มาตรฐานแบบไหนก็ได้ ไม่ใช่มาทำอะไรกับฉันก็ได้ คุณต้องส่งสัญญาณแบบนี้ให้เขารู้ ไม่ลดตนเองลงไป คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาผิด รู้อยู่แล้ว จะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ จะด้วยคุณไม่สวย คุณอ้วน คุณมีเซ็กไม่อร่อย ไม่สน ถ้าฉันไม่ดีแบบนี้เลิกกับกูก่อน แล้วมึงค่อยไปมีคนใหม่ ถูกไหมถ้าฉันไม่ใช่ไทป์ของคุณ ฉันไม่ใช่รสนิยมของคุณ มึงเลิกก่อนเลย บอกกูตรงๆ นี่คือมาตรฐานของผู้หญิงบำรุงสูง ใครนะ ที่กำลังล้มเหลวอยู่ในสภาวะอะไรแบบนี้ไปเรียนนะ เรื่องนี้จริงมากเลย เจ้าแห่งจิตเนรมิตชีวิตใหม่ มันจะทำให้คุณดีขึ้น เพราะอะไรที่มันสั่งการสมองอะมันจะต้องคุมด้วยความสงบ เหมือนสัตว์ที่กำลังดุคุณต้องกำราบมัน แล้วเมื่อไหร่ที่คุณใช้สงบความสงบในการกำราบมันมันจะเงียบลง แล้วพอมันเงียบปุ๊บคุณจะมีสติมากขึ้น พอมีสติปุ๊บคุณก็จะมีปัญญาในการคิดว่าจะทำยังไงกูถึงจะไปมีความสุขได้ ว่าจะทำยังไงกูถึงจะใช้วิชาของคุยที่แล้วแม่งเจ๋ง ในคอร์สเจ้าแห่งจิตเนรมิตชีวิตใหม่คุยที่สอน เรื่องของการทำสมาธิแบบขั้นอัลฟาแบบขั้นลึกด้วย ในระดับที่เปลี่ยนชีวิตคุยที่ได้ แล้วก็สวยพิฆาตคือการกระทำจากโลกภายนอก วิธีการเล่นของคุณ คุณจะมีวิชาเล่นเหนือแล้วคุณจะเจ๋งมาก แล้วเวลาที่คุณเล่นเหนือ แล้วคุณจะมักจะได้รับอะไรที่มันมีชัยชนะที่เหนือกว่าแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ก็ควรไปเรียน ผู้หญิงเลอค่าก็จะสอนปรับลุคสวยงามแบบนี้ สอนแต่งหน้าทำผม ให้ดูสง่าผ่าเผย ให้ดูมีราคา มีมูลค่าราคาแพง ในนั้นก็จะสอนวิธีการเป็นผู้หญิงเลอค่าในด้านต่างๆ ด้วย ด้านการงาน ด้านความรัก การเงิน ทุกอย่างในนั้น เปลี่ยนเป็นผู้หญิงเลอค่า ผู้หญิงเลอค่าเขาเป็นคนแบบไหนกัน เดี๋ยวเจอกันในคลาสค่ะ